โอ้ยหิวข้าวเว้ย ไปเซเว่นเนี่ย
วิธีการเดินของแต่ละคน เดินแบบคนลืมของ
ทำไมรู้สึกเหมือนลืมอะไรบางอย่างวะ
เดินแบบคนท้องเสีย เช้านี้กูกินอะไรมาวะเนี่ย
โอ้ยขี้จะแตกแล้ว
ห้องน้ำอยู่ไหนห้องน้ำห้องน้ำเดินสะดุด
ใครสะดุดไม่มี
เดินสะดุดแต่เนียนวิ่งจ็อกกิ้ง
อาจจะสะดุดผมเปล่าสะดุดผมวิ่งจ็อกกิ้งอยู่
เดินท่าเด็กแนว
ทั้งเขตเนี่ยมีผมอะเท่สุดแล้ว
ใส่กางเกงหลุดตูดต่างหากเลย เดินมาเป็นคู่
ที่นี่สงบจังเลยอะ
ที่รักดูนู่นสิ
โอ้อีสองคนเนี่ยมึงเดินหลบๆหน่อยก็ดีนะ
ข้างๆแม่งมีให้เดินตั้งเยอะ
พูดงี้สักหมัดไหม
เดินแบบก้มหัว เดินแบบนักวิ่ง มีแต่ผู้ชายเท่านั้นที่เข้าใจ
มีคนเห็นปะวะขอดึงหน่อยโอเคไปต่อ
เดินแบบ moonwalk
จึ๊บนี่หล่อปะล่ะเก๊กชิบหายเลยกูมองต้นไม้แป๊บ
เดินแบบในหนัง เดินไปฟังเพลงไป
โอ้ BGK Casting แม่งโคตรหนุกเลยอาจารย์
เดินไปเล่นโทรศัพท์ไป
โอ้ยเธอดูคนนู้นโคตรหล่อเลย
เดินแบบผู้หญิง
เฮ้ยจริงด้วยอยากได้เป็นผัว
เฮ้ยมึงดูนู่นดิ
แล้วมึงจับมือกูทำไมกูไม่ใช่เกย์ซะหน่อยแม่งจับมืออย่างกับคู่เกย์
เดินแบบผู้ชาย เดินแบบอะไรก็ไม่รู้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เดินแบบคนใช้ Google Map
เดินตรงมาทางนี้เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานี่กูอยู่ที่ไหนแล้ววะเนี่ยชิบหายแล้วจะบอกนะกูหลงทาง
เดินแบบผู้หญิงน่ารัก
โอ้กูนี่เงยหน้าเลยโคตรน่ารักเลยมึงหันหน้าตามเลย
เดินแบบผู้หญิงธรรมดาไม่มีใครคิดจะเงยหน้าเลย เดินแบบคนเต้นฮิปฮอป
เจเน่นี่กูเนี่ยเด็กฮิปฮอปตัวจริงเป็นไงท่าโคตรเท่เลย
เดินแบบคนเต้นฮิปฮอปสองคน
เป็นไงวันนี้กูพาเพื่อนมาด้วยนี่ดูสเต็ปเพื่อนกูซะก่อนนี่โคตรเท่เลยธรรมดาที่ไหน
เดินแบบคนถือของเยอะแต่ไม่ยอมขึ้นแท็กซี่
โอ้ของตกอีกแล้วอ่ะอยากจะบ้าตายเขาโทษเลย
เดินแบบเด็ก ใส่รองเท้าแตะเดิน
สุขใจสบายเท้าชิบหายเลย
เดินแบบคนใส่ส้นสูงครั้งแรก เดินแบบคนใส่ส้นสูงมา69 ครั้ง เดินแบบคนเมา
เออจะเซวันนี้ดื่มเยอะไปหน่อยดีนะกูไม่เอารถมา
เดินแบบคนหาที่หลบฝน
เอาฝนตกรีบหาที่หลบก่อนเดี๋ยวเป็นหวัดมันวิ่งไปไหนวะจะหลบฝนไปทำไมเดินตากฝนอะเท่จะตายเฮ้ยฮะเชยฮะเชยแน่กู
Wow, banana.
สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมไปดูคลิปต้นฉบับด้วยไปละ ขอโชว์รอก่อนปิดคลิปนะ นี่ รอโคตรโคตรโคตรรอไปละ